แพทย์เตือนเกี่ยวกับภัยร้ายจากการดื่มน้ำที่อาจส่งถึงภาวะไตวาย การดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพของเราแต่มีการเตือนว่า มีเครื่องดื่มบางชนิด ที่อาจส่งถึงผลกระทบต่อสุขภาพไตทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตวายอย่างไรก็ตามมีคนมองว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ดีต่อสุขภาพแต่เป็นเพียงความเชื่อที่ไม่มีพื้นฐานเท่านั้น มาดูกันว่าเครื่องดื่มใดที่ควรระวังและเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มอื่น เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพไตของเรา น้ำอัดลมและน้ำผลไม้บรรจุขวด น้ำอัดลมและน้ำผลไม้บรรจุขวดมีปริมาณน้ำตาลและสารให้ความหวานเทียมสูงมาก ซึ่งส่งผลต่อระบบเผาผลาญของร่างกายทำให้เพิ่มภาระให้กับตับและไตทำให้เกิดโรคเบาหวานและโรคอ้วน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะไตวายการมีน้ำตาลในเลือดสูงนาน จะทำให้หลอดเลือดขนาดเล็กในไตถูกทำลายทำให้ไตสูญเสียความสามารถในการกรองสารพิษทำให้เกิดภาวะไตวาย กาแฟและชาเข้มข้น คาเฟอีนในกาแฟและชามีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ซึ่งดูเหมือนดีต่อสุขภาพแต่จริงๆแล้ว การรับประทานมากเกินไปจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ และความไม่สมดุลของอิเล็กโทรไลต์ท่อไตจะถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความเสียหาย และลดความสามารถในการกรองเลือดผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาไตควรจำกัดการดื่มกาแฟและชาเข้มข้น และเปลี่ยนเป็นน้ำอุ่น หรือน้ำบริสุทธิ์ น้ำแร่ที่มีโซเดียมสูง บางชนิดของน้ำแร่มีโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียม หรือซัลเฟตมากเกินไปการดื่ม เป็นเวลานาน จะทำให้ไตทำงานหนัก ในการกรองผู้ที่มีภาวะไตทำงานบกพร่อง หรือความดันโลหิตสูงการดื่มน้ำแร่ประเภทนี้เป็นประจำอาจทำให้เกิดภาวะน้ำเกลือไม่สมดุล และทำให้โรคแย่ลง ดังนั้นควรอ่านฉลากอย่างละเอียดเลือกน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุต่ำ หรือดีที่สุดคือดื่มน้ำบริสุทธิ์ น้ำปรุงแต่งรสหรือน้ำปราศจากน้ำตาล น้ำปรุงแต่งรสหรือน้ำปราศจากน้ำตาลมีสารกันบูดสารปรุงแต่งรสและสารให้ความหวานเทียม ซึ่งเป็นภาระต่อไต การดื่ม เป็นเวลานานจะทำให้เกิดความเสียหายต่อไตเรื้อรัง และลดประสิทธิภาพการกรองของโกลเมอรูลัส อย่าเชื่อถือแบรนด์ที่โฆษณาว่าดีต่อสุขภาพมากเกินไปน้ำบริสุทธิ์ หรือน้ำต้มสุกยังคงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด แต่นี่เป็นเพียงความเชื่อที่ไม่มีพื้นฐานเท่านั้น มีคนมองว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ดีต่อสุขภาพ แต่ในจริงแล้ว มันเป็นเครื่องดื่มที่อาจส่งถึงภาวะไตวาย ดังนั้นควรระวังและเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มอื่น เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพไตของเรา ควรดื่มน้ำบริสุทธิ์หรือน้ำต้มสุกที่ปลอดภัยมากกว่าคุณคิดอย่างไรกับข้อมูลนี้ มีความคิดเห็นอยากเพิ่มเติมหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย